หวีดหนักมาก หลังไบรท์วชิรวิชญ์ควงคู่เบลล่าราณี เที่ยวฮอกไกโด ล่าสุดหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ชีวอารี ได้โพสต์โมเมนต์บรรยากาศระหว่างไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ซึ่งงานนี้แฟนคลับก็ต่างลุ้นว่าหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์จะไปเที่ยวกับใคร เพราะได้ถ่ายบรรยากาศรวมไปถึงหน้าของหนุ่มไบรท์ที่ดูหนาวมากๆ และดูหมดแรงแบบสุดๆ มาให้แฟนคลับได้เห็นและกร้าวใจแบบสุดๆ แต่พอภาพถัดมาก็ได้เห็นความน่ารักของหนุ่มไบรท์และสาวเบลล่าราณี ซึ่งทั้งคู่เคยมาโคจรพบกันในซีรีส์ Congrats My Ex ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่า ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้มีแต่ความน่ารักและเหมาะสมกันอย่างมากเลยทีเดียว ถ้าไม่เคยเล่นซีรีส์ด้วยกันจะเข้าใจว่าแอบเปิดตัวหรือเปล่าคะเนี่ย เพราะมีแต่ความน่ารัก และดูสวยหล่อเหมาะสมกันสุดๆ แต่งานนี้หนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ก็ไม่ทำให้ทุกคนต้องงงนาน เพราะได้ติดแฮชแท็ก Neko go to Hokkaido ซึ่งเป็นอาหารแมวเกรดพรีเมียม ซึ่งมีหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์เป็นพรีเซนเตอร์ให้นั่นเองค่ะ โดยต้องบอกเลยว่าเป็นการเจอกันที่น่ารักและจิ้นแบบสุดๆเลยทีเดียวค่ะ ทำเอาทุกคนอยากจะเห็นหนุ่มไบรท์และสาวเบลล่ามาโคจรพบกันอีกหลายเรื่อง เพราะงานนี้มีแต่ความน่ารักสดใสอย่างมากเลยทีเดียว ครั้งหน้าพากันไปเที่ยวแบบนี้อีกนะคะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ และมั่นใจว่าทั้งคู่จะได้มาโคจรพบกันในซีรีส์ละครหรือภาพยนตร์เรื่องใดแน่นอน ถ้าเห็นถึงความเคมีคู่จิ้นกันขนาดนี้ feel แฟนแบบสุดๆเลยค่ะ กรี๊ดขอขอบคุณไบรท์วชิรวิชญ์และเบลล่าราณี
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ